กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน เห็นข่าวในโซเชียลในหยังกะ toxic อิหยังนี่เนาะ เขามาเหยียดคนอีสานครับ มื้อนี้ก็เลยอยากออกมาเปิดตัวว่าผมก็คนอีสานคนหนึ่งแหละ นี่ กินข้าวกับลาบ มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกัน คนอีสานก็มีหัวใจ อย่าเหยียดกันหลาย มากินข้าวกับลาบหมูกับผมครับ แสดงตัวครับคนอีสาน ฟังแล้วมันก็รู้สึกเจ็บอยู่เด้ครับว่าเหยียดฮอดบรรพบุรุษจั่งซี้ ถึงผมจะบ่ค่อยรู้ภาษีภาษา แต่ผมก็ฮักบ้านเกิดอยู่เดะ คนยโสครับ ตัวจริงเสียงจริงเกิดอยู่หั้นแน่นอน พี่น้องอยู่บ้านใด อยู่จังหวัดใด คอมเมนต์บอกแหน่เด้อ เปิดไปมีแต่ข่าว ข่าวเรื่องนี้ล่ะ ดังบ่มึงบัด คนคือกันจะไปหาดูถูกกันได้จั่งใด อีสานก็กินข้าวเป็นนะครับ บ่เป็นหนักหัวไผเด้ล่ะ ทุกคนเกิดมาก็ต้องตายคือกันเบิดแหละ เหยียดกันแล้วมันสิได้อิหยังขึ้นมา นอกจากความบาดหมาง และเฮ็ดให้เจ้าของบ่เป็นสุข ผมก็กินข้าวไปจ่มไปเรื่อยล่ะ เห็นข่าวมาแล้วสูน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วก็สั่นกระดิ่งให้ผมนำเด้อครับ สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของผม ผมก็ฮักพี่น้องทุกคนแหละ บ่แม่นว่าภาคใด ผมก็ฮักเบิดทุกคน สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ